เอาเลยครับ สวัสดีด้วยนะครับ กลับกันมาอีกครั้งกับ Dokkanbattle นะครับ ในวันนี้เนี่ยจะมาเปิดกาชา Lr เคลและคาริกัน แต่ไม่ได้เปิดในเซิร์ฟหลักนะครับ เซิร์ฟหลักนี่ตั้งใจดองแบบของแท้จริงๆแล้ว ก็จะมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ Japan ถ้าได้ใน Japan ก็จะได้ทำคลิปใน Japan ถ้าไม่ได้ก็ยืมเพื่อนเหมือนเดิมนะครับ ตามสไตล์ตามสูตรของเรานะฮะ โดยที่วันนี้นอกจากกาชาใหม่เข้าเนี่ยเป็นวันแรกที่ไอ้ Dokkan Special Day ได้เข้ามาในเกมด้วยเพราะว่าเกมเพิ่งประกาศเรื่องนี้ไป แต่ว่าผมลืมไปว่าเออมันจะถึงวันที่ สิบห้านี่หว่า แล้วพอ สิบห้า มาปุ๊บ ไอ้ Dokkan Special Day เนี่ยเข้ามาทันทีเลย ผมนึกว่าเขาจะรออัปเดตตอนเดือนหน้าหรืออะไรอย่างนี้สรุปก็คือแม่งใส่มาเลย <laughs> Dokkan Special Day ซึ่งเป็นวันที่สำคัญยังไงก็คือเล่นแล้วจะได้ตั๋วไปเปิดกาชาใหม่ เพราะว่าอย่างกาชาเคลคาริใหม่เนี่ยสามารถเก็บ mission แล้วไปเปิดตั๋วได้ ได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ตั๋วนะครับ ลุ้นเปิดได้ ยี่สิบเอ็ด ตัวถ้าคุณเปิดได้แบบออกแบบฟรีๆนะ โอ้โห ชีวิตนี้ฟินแล้ว ไม่ต้องเสียเพชรแถมได้ตัวใหม่มาเล่นกับเขา อยากได้แบบนั้นบ้างจังเลย ดังนั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกาชากัน จะเริ่มจากตั๋วก่อนนะครับ ผมทำตั๋วมาแล้ว เป็น mission mission ก็ทำง่ายไม่ได้ยากครับ แค่เล่นแล้วก็อัพท่าไม้ตายแค่นี้นะ เล่นสามครั้งมั้ง เล่นด่านไหนก็ได้นะ อันนี้มา มาลองดูตู้กันดีกว่าว่าตัวละครในตู้มีใครบ้างนะครับสำหรับ Lr เคลคาริตู้นี้ ต้องบอกว่าเป็นตู้ที่เอาจริงมันก็ Lr น้อยนะ ดูดิ คือเหลือเชื่อมากว่า Lr มีแค่นี้แต่ว่าตัวข้างตู้มันก็เยอะแหละ แต่คือมันเป็นตู้ rate คูณสองนะครับ ถ้าคุณออก Lr เนี่ย คุณออกแอนิเมชันเบโต้นะครับ คือคุณจะลุ้นได้แบบ เนี่ย แค่สี่ตัวเนี้ย ลุ้นแบบว่า คือในสี่ตัวเนี้ยมันดีหมดเลยไง ใครที่ยังไม่มีโกคูก็อตกับฮิตโตะนี่ก็ยิ่งดีไปอีก เพราะผมเชื่อว่าไอ้สี่ตัวละครเนี่ยหลายคนยังไม่ได้ปลดกันดาวลุงอยู่แล้วอะ ไม่รู้ว่าโกกอตฮิตโตะทุกคนปลดกันลุงเยอะแค่ไหน แต่สำหรับผมเองอย่างในเซิร์ฟเวอร์หลักผมก็มีแค่หนึ่งเส้นทางนะ ถือว่าเป็นตู้ที่น่าลุ้นอยู่แหละ แต่ว่าเนี่ยพวกนี้มันเยอะนะครับ rate คูณสองก็ไอที่ไอพวกเชียนี่ก็คูณสองเช่นกัน ดังนั้นระวังดีๆนะครับ อาจจะออกมาแบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลยก็ว่าได้ โอเค มาเดี๋ยวเราไปเปิดกาชากันเริ่มจากตั๋วก่อนนะครับ ถ้าเสียงแปลกๆก็ เอ่อเป็นหวัดนะช่วงนี้ ตื่นมานี่เจ็บคอจัดเลย ไม่รู้เป็นไร มาครับตั๋วเจ็ดใบแรก บินเดี่ยวโชว์ไปแล้วหนึ่ง เป็นสไตล์ของเรานะ อันนี้ มันชอบแบบโชว์แอนิเมชันเออๆให้เราเห็น คือถ้าเกิดไม่ออกใน Japan ไปออกใน จี บี ได้ไหม เพราะว่า จี บี นี่ผมยังมีสิทธิ์ได้ตัวใหม่อยู่นะ จากตั๋วใหม่ตั๋ว special มาแหละ คือต่อให้ผมไม่เสียเพชรเปิดใน จี บี แต่ว่าตั๋วเนี่ยเป็นตัวที่อาจจะทำให้เราได้ก็ได้ แต่เจ็ดใบแรกอันนี้ไม่ไม่ออกเลยนะฮะ เจ็ดใบ ไอ้ตู้โกคูกับฮิตโตะที่มันแจกตั๋ว special ผมก็เปิดไม่ออกเหมือนกันนะ รอบนี้ต้อง มาปะรอบนี้ ของตู้เคียวคาริ ทุกคนทุกคนโอ้โหบินเดี่ยวอีกแล้วบินเดี่ยวสองรอบติดเต้ยแต่ว่าได้ฟิวชั่นนี่ไง โอ้โห ต้องบอกว่าดีใจไม่สุดเพราะว่า มาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ Japan เหมือนมันเปิด warm อะ คือต่อให้ผมได้ตัวใหม่ผมก็ไม่ได้ดีใจมากหรอกในเมื่อแบบ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมไม่ได้เล่นน่ะนะ อยากได้แอนิเมชันเบโต้อย่างนี้บ้างนะครับในเซิร์ฟเวอร์หลัก ถ้าได้มานี่คือใครก็ได้ครับมันมีไม่กี่ตัวหรอกโกเทงจิเลนเคลคาริแล้วก็โกก็อตฮิโตะ ซึ่งพูดถึงแล้วในเซิร์ฟเวอร์ Japan ผมไม่มีสักคนเลยนะฮะยังไง ตัวอะไรจะมา Lr มาลองดูกันว่าใครจะมา ชึบ ชึบ ยังไง ขนาดเจ็ดตัวยังออกด้านหลังอะ ใคร ลีลาอีกแล้ว โกเทง โกก็อตกับฮิตโตะนะครับนี่มา ก็ไม่เคยได้ ได้ในเซิร์ฟเวอร์ Japan ก็เป็นตัวแรกนะครับเนี่ยเอาจริง มันคือของฟรีอ่ะแค่นี้ก็คุ้มแล้วเว้ยถ้าได้ตัวละครที่เรายังขาดหรือว่ายังไม่ได้ปลดดาวลุงมันก็โอเคแหละสำหรับผมนะ ผมแบบไม่ต้องตัวใหม่ก็ได้อ่ะเอาจริงแล้วรอบนี้บิน combo ด้วยครับโกเทนแล้วก็ทังนะฮะยังไง จะเป็น Lr หรือ สาม เอส เอส อาร์ กันแน่ไปครับ ผมไม่ได้ยินเสียงนะทุกคนถ้าใครได้ยินเสียงก็ น่าจะเข้าใจแล้วว่าตัวอะไรจะมา Lr หรือเปล่า น่าจะ Lr นะ แต่แบบ ไม่ดิไม่ดิ มัน combo ก็จริงแต่ตู้นี้ <laughs> ตัวละคร เอส เอส อาร์ ด้านหลังมันเยอะมากมันเป็น feature ไง ไอ้ดิสโปนี่ก็ feature นะครับไม่งั้นน่าจะเอาไปแล้วล่ะ feature ตัวนั้นดิสโปน่าจะเอาไปแดกแล้ว ถือเป็นการเปิดตัวที่ถ้าให้ผมมองก็โอเคอยู่นะไม่ได้แย่ถ้าแย่สุดต้องไม่ออกอะไรเลยอันนั้นแย่สุดซึ่งเราก็เคยผ่านกันมาแล้วนะครับใครที่เคยผ่านคงเข้าใจดีว่ายังไงถ้าไม่ออกอะไรเลยแย่กว่าอย่างน้อยได้สักตัวหนึ่งที่เป็นหน้าตู้ก็โอเคหมายถึง Lr นะ ถ้าไม่ได้เกินลุ้งอะไรก็โอเคแล้วล่ะนะยิ่งเป็นของฟรีก็ยิ่งดีอยู่ ทีนี้มาได้เวลาเจ็บ เจ็บแบบเข้าเนื้อเข้าตัวจริงๆนะฮะกับเพชรสองร้อยของผมเป็นการเปิดที่งบน้อยสุดๆนะครับตอนแรกตั้งใจจะฟาร์มสามร้อยแต่ว่าฟาร์มไม่ทันอ่ะ มันฟาร์มนานอ่ะ Japan เซิร์ฟเวอร์ผมมันด่านฟาร์มมันเริ่มหายแล้วไง คุเรลินบินเดี่ยวครับ ต้องเป็นแอนิเมชันเบโต้อะไรพวกนี้เลยอ่ะ ถึงจะลุ้น Lr ได้ เพราะถ้าเป็น feature นะ feature เยอะครับ อุ้ยแอนิเมชันบอลเกงกิ ไม่รู้ว่าถ้าออกเป็นแอนิเมชันอย่างนี้มันได้ตัวแบบ Lr หรือเปล่านะไม่แน่ใจเหมือนกัน มาลองดูครับ เคลฮะนี่ตัว feature เราได้ตัว feature แล้วอันนี้ คือโกคูแบบ มาต้านะบอลเกงกินี่คือได้แค่เคลใช่ไหมเนี่ย ไม่น่าใช่มันไม่ดูสมศักดิ์ศรียังไงไม่รู้ถ้าเป็นโกคูซูเปอร์ไซย่าแล้วได้ feature แค่ตัวอย่างนั้นตัวเดียวก็โอเคนะ อันนี้คือแบบ feature โอ้โหได้ทั้งเคลได้ทั้งคาริเลย มาเป็นคู่ครับ แล้วก็ ultimate โกฮัง โอ้โหนี่มันรวมพลราปิดโกได้ Lr Ultimate โกฮังฟ้าที่มาจากไหนไม่รู้นะครับมาจากในตู้นะฮะ อันนี้ ก็เอามารอแบบทำทีมจักรวาลหกได้เผื่อผมเปิดได้ตัวใหม่ไง เพราะว่าเคลคารินี่มารอทำทีมแล้วแต่จริงๆทีมจักรวาลหกแม่ง จัด full มันก็ยังดูไม่น่าเก่งเท่าไหร่นะรอบนี้เบกาต้าบินมาฟิลไหม เหมือนจะฟิลนะฮะ แล้วฟิลจริงอ่าอันนี้ได้ Lr feature ผมว่าใช่ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันไอการที่มันออกเบกาโต้แอนิเมชันแบบเนี้ยมันได้ Lr feature เลยไหมหรือว่า Lr ตัวอื่นด้วยอ่าได้บิวมาแล้ว ได้บิวนี่มันไม่มามันไม่มาจากไหนไม่รู้ แต่ถ้ามันออก Lr feature ระหว่างทางอีกตัวหนึ่งอ่ะ ก็น่าจะเป็นการันตี feature มั้ง ยังไงจะมาระหว่างทางไหม บิวมันหลุดมาแล้วตัวหนึ่งครับ บิวแดง ชึบ คือมันมาตัวแรกไงเรายังหวังลุ้นระหว่างนี้ได้ แต่เหมือนจะยังก่อน จะเอ๋ตัวเองมาเหอะ ไม่มีเหรอ <laughs> feature ครับ ก็ ก็ถือว่าได้ Lr ติดต่อกันทั้งสอง multi เลยไหมเออเพียงแค่มันเป็น Lr จากไหนก็ไม่รู้นะไม่ใช่ Lr feature นะครับ multi ที่สามคุริลินอีกแล้วอ่ะ เฮ้ยเปิดใน Japan มันเอาเรื่องจาก Lr มาอีกแล้วฮะโยกุเซ ฟิวชั่นแล้วฟิวชั่นอีกฟิวชั่นไม่หยุดเลย rate คูณสองไงเหรอมั้งส่วนหนึ่งมาเลย มาเลยออก เอ เอส อาร์ ง่ายแล้วตัว Lr ในตู้มันก็เยอะอะถ้ารวมตัวเก่าด้วย ก็เลยจะออกบ่อยหน่อย แต่มันประเด็นคือมันไม่ออกตัวใหม่แหละนี่ไงมันออกตัวพวกนี้มาเนี่ยใครวะเนี่ย คุริลินโกฮังภาคนาเมก เออดี อุ้ยโกก็อตฮิโตะมาซ้ำอีก Lr สองตัวในหนึ่ง multi ว่ะ ยังไงตัวที่สามเซอร์ไพรส์ ถ้าชอบเซอร์ไพรส์เป็นเคลคาริมานี่จัดเลยอะหาจัดอะ อุ้ยโอ้โหตกใจ ตัวแม่งมันทำท่าคล้ายๆกันนะเว้ยไอ art art มันอะ art โกเทงกับ art เอ เอส อาร์ คาริตัวใหม่ผมว่ามันคล้ายๆกันเห็นเงาแล้วแบบเอ้ย ตัวมัน ขนาดตัวมันใกล้ๆกันแล้วมันทำท่าแบบผมนึกว่ามันคือคาริที่กำลังทำท่าชกอะไอ้เหี้ย แม่งตกใจหมดเลยโอเค โอ้ถือว่าได้ Lr ไม่หยุดเลยนะครับเนี่ย เปิดไปสาม multi Lr มาทุก multi เลยอย่างนั้น multi สุดท้ายว่ายังไง ยังคงแบบทำผลงานได้ดีแบบเดิมหรือไม่ หรือจะฟอร์ม drop ยังฟิวชั่นอีกเหรอ ฟิวชั่นแม่งทุก multi เลย นี่ห่า แต่เรายังไม่ได้ตัวเหรียญเขียวไว้นะตัวเหรียญเขียวในตู้สามตัวเนี่ยกินเลนโกเทง แล้วก็ตัวใหม่ ได้ตัวปกติ มา Lr multi สุดท้ายออกนะครับออกสี่รอบอะคิดดูแล้วกัน บิสโป้มึงมาอีกแล้ว ชึบ ใครครับ ใครครับคาริ คาริมาจริง แล้วมาจริงเฉย แล้วไม่ใช่แอนิเมชันการันตีด้วยนะประเด็นน่ะโอ้โห เอาเรื่องครับผมมาเฉยเลยแต่ว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปผมอาจจะไม่ได้ดีใจโอ้โหโกเท้งแถมอีกไอ้เหี้ย ก็คือน่าจะ กินเรียบนะครับ multi นี่คือโอ้โหฟินน้ำแตกแน่นอนได้ทั้งโกเทงได้ทั้งคาริตัวใหม่ปัญหาคือรู้สึกว่าจัดทีมยังไงให้มันดีวะทีมมันแบบเบกาโต้เบกาต้าสิบปีผมก็ไม่มีเล่นทีมจักรวาลหกล้วนเนี่ย ไอดีเจแปนผมจักรวาลหกแม่งน้อยมากเลยไงประเด็นฮิตผมก็ไม่มีคุณดูแล้วกัน คือสภาพมันก็ <laughs> แอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับอันนี้ค่อยว่ากันค่อยว่ากันแต่ก็ได้มาแล้วตัวใหม่นะครับด้วยงบที่แบบสองร้อยเองอะออกแล้วออกถี่ซะด้วย Lr ตั๋วฟรียังออกเลยนะฮะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะอาจจะมี stream ด้วยนะครับมา stream ช่วงเย็นๆทุ่มๆนะครับมาทำตัวใหม่แหละแล้วก็มาฟาร์มไอ้โดคัง Special Day ในเซิร์ฟเวอร์หลักกันด้วยจะได้ไปลุ้นเปิดตั๋วในเซิร์ฟเวอร์หลักกันอีกทีหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคลิปรีวิวเนี่ยน่าจะลงพรุ่งนี้นะครับหลังจากคลิปเปิดกาชาคลิปนี้เสร็จ ก็น่าจะทำทันอยู่แหละ ก็โอเคนะครับทุกคนก็ใครเห็นแล้วรู้สึกอยากเปิดตามรู้สึกว่ามันดวงดีมันเปิดได้ง่ายก็ลองคิดดีๆก่อนละกันนะครับว่าจำนวนเพชรคุณมันเอื้ออำนวยหรือเปล่าถ้าจะลองสักแบบสองร้อยเท่ากันก็ลองดูได้นะแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะลงหมดหน้าตักมีสองร้อยเปิดสองร้อยเนี่ยก็ต้อง คิดดีๆก่อนเพราะว่ามันเพิ่งสลับกิจกรรมนะเว้ยไอเกมเนี้ยตอนเนี้ยมันปรับให้กิจกรรมที่มันมีขนาดใหญ่เท่าเวอร์ไวอ่ะสลับกับตำแหน่งของกิจกรรมธนาบตะหมายความว่าเวอร์ไวอ่ะนะฮะที่เราเข้าใจนะกิจกรรมประเภทเวอร์ไวเนี่ยมันจะมาก่อนธนาบตะ ก็คือมาไวขึ้นนะครับแล้ว ถ้าเราเปิดจนหมดเนี่ยเวอร์ไวอาจจะไม่เหลือเยอะเท่าไหร่ดังนั้นก็ลองคิดดีๆก่อนละกันนะอันนี้ผมมาเปิดในเซิร์ฟเวอร์ลองผมเลยไม่ได้อะไรเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไปละกันนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม